มีจักรยานเป็นเพื่อนร่วมทาง ปั่นไปยังจุด
สวัสดีครับพบกับผมเฮียเอ็มนะฮะและ
เนอร์ซี่ค่ะในรายการ
Do You Know Thailand ตอนปั่นกรุงนะฮะทาง
Thailand ตอน
AEC on TV นั่นเองนะครับผมรายการนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปรู้จักสถานที่ที่กินที่เที่ยวในกรุงเทพมหานครนะฮะซึ่งคนกรุงเทพบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักหรือว่ารู้จักแต่ว่า
ไม่ดีพอค่ะ
เราจะพาไปเจาะลึกให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ค่ะและที่นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ตลิ่งชันในเขตตลิ่งชันนี่เองฮะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะคะแบบไทยๆยังหลงเหลืออยู่ค่ะในกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ
ใช่ครับผม แต่ว่าเราไม่ได้มาที่นี่ที่เดียวนะฮะเส้นทางการปั่นจักรยานตามชื่อรายการของเราเลยก็คือ Do You Know Thailand ตอน
ปั่นกรุง
เราจะพาคุณผู้ชมนะฮะปั่นจากที่นี่ตลาดน้ำตลิ่งชันไปยังตลาดน้ำอีกที่หนึ่งนะฮะนั่นก็คือ
คลองลัดมะยมค่ะ
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะฮะระหว่างทางจะมีอะไรให้ติดตามกันนี่เดี๋ยวคอยติดตามกันครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราเข้าไปดูในตลาดน้ำตลิ่งชันกันดีกว่าค่ะว่า
ครับผม
ข้างในเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เที่ยวแบบไหนเมืองไทยยั่งยืน เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปในตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ
จะเห็นได้ว่าสองข้างทางก่อนที่เราจะเข้าไปนะฮะก็มีร้านขายต้นไม้นะฮะทั้งไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ แล้วเดินเข้ามาทางขวามือก็จะมีการให้อาหารปลาสวายกันค่ะ ลูกเด็กเล็กแดง
ใช่เป็นวังปลาสวายนั่นเองนะฮะเราสามารถที่จะซื้อขนมปังนะฮะแถวละ20 บาทเองนะครับให้เป็นอาหารกับปลาสวายได้นะฮะ
เพลิดเพลิน
ทำบุญด้วย
ใช่
สนุกนะ
สนุกเนี่ย สนุกมากมันไม่ยอมกิน
<laughs> เราไปดูของกินดีกว่าครับว่าในนี้เขามีอะไรให้แบบน่ากินมั่ง
มีพายเรือหลายร้านเลยอ่ะ
กลับบ้านปั่นไปเที่ยว
ขึ้นมาในส่วนของแพนะฮะที่มีทั้งหมด 13 แพด้วยกันครับเป็นยังไงบ้างครับคุณเนสซี่
จะมีอาหารนะคะเยอะแยะมากมายเลยน่าทานมากดูอย่างลูกชุบนี่ค่ะสีสันนะคะหมูสะเต๊ะเหลืองๆ
ไฟท่วมเชียวล่ะ นี่ก็เป็นแม่ค้านะฮะที่พายเรือมาจากบ้านก็ชาวบ้านละแวกนั้นแหละเนาะ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ขายคู่กับยำแหนมน่าทานดีเหมือนกันนะฮะ
นี่กุ้งค่ะตัวเบ้อเร่อเลยๆนี่ปู
เอาตัวโต ปู <laughs> จะตื่นเต้นทำไม
ปลา
ปลารู้แล้วปลา
มีน้ำเต้าไหม
ไม่มี เอาไปทำไมเรา นี่ก็เป็นผัดไทยควันฉุยขโมงโฉงเฉง
หอยปูปลาครบเลยค่ะ
ครับแล้วทีนี้เราจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยอิ่มๆทานกัน
หนักๆนะ
แต่ว่าเรามาที่นี่เป็นครั้งแรกไงเรายังไม่รู้ว่าแบบเมนูไหนเด็ดจริง
ๆเราต้องไปถามผู้รู้นะ
ใช่เดี๋ยวเราไปถามคนที่เคยมาครับว่าที่เนี่ยเขามาแล้วเขาจะต้องสั่งอะไรกินกัน
ไปกันเลยค่ะ
ก็ไม่สนใจเป็นฟิกเกียร์ เป็นสเลง เป็นเสือ
ค่ะถ้ามาที่นี่ต้องมาสั่งเมนูอะไรคะ
ก็ส่วนมากจะทานขนมจีนกับปลาเผาเนี่ยแหละค่ะ เมนูเด็ด
ค่ะมาที่นี่ต้องมาสั่งอะไรคะ
ขนมจีนค่ะแล้วก็ปลาเผา
เห็นไหมคะว่าเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามาที่นี่เนี่ยต้องมากินขนมจีนค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปโดนขนมจีนซาวน้ำกับผัดหมี่กัน
รถมันติดจัง ควันพิษมากมาย ไปไหนไม่ง่ายน่าเหนื่อยใจ จะทำยังไง และพวกเรา จะทำยังไง อยากชวนเธอ
ครับเราได้มาแล้วนะฮะของผมเป็นขนมจีนซาวน้ำครับผม
นี่เป็นผัดหมี่กะทิค่ะ
เป็นอะไรที่หาทานยากแล้วในสมัยนี้นะฮะ
อันนี้ยากจริงไม่ค่อยเคยเห็นเลย
เราโซโล่กันเลยไหม
กันเลย
กันเลย
ให้เมืองน่าอยู่ ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง มา ปั่นเมือง มาปั่นเมือง
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับตลาดน้ำตลิ่งชันที่นี่นะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่สนใจอยากจะมาที่นี่นะคะก็มาได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะเวลามาเนี่ยนะคะก็สังเกตง่ายๆค่ะที่สน.ตลิ่งชันค่ะเลยสน.มานิดนึงจะมีซอยแล้วก็ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอตลาดน้ำที่นี่นะคะ
เอาละครับมาถึงกับช่วงไคลแม็กซ์นะฮะเส้นทางการปั่นจักรยานของเราจากตลาดน้ำตลิ่งชันไปยัง
คลองลัดมะยม
จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับผม
ไปเลยไป
เส้นทางการปั่นจักรยานของเราในวันนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
เราก็จะเริ่มกันที่ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเส้นนี้มันเป็นเฉพาะจักรยานนะ
ใช่ มันเป็นทางจักรยานโดยเฉพาะนะฮะลอดใต้สะพานมา แล้วก็จะมาเจอกับซอยริมคลองชักพระ
ก็จะเจอกับ ใช่
แล้วก็ปั่นตามซอยมาเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมาโผล่ตรงไหน
เจอกับ หลังวัดช่างเหล็กค่ะ
หลังวัดช่างเหล็กนั่นเองนะฮะ แล้วก็ปั่นจากวัดช่างเหล็กออกมาตามซอยมาเรื่อยๆนะฮะ
ก็จะเจอกับถนนใหญ่ เราก็ต้องข้ามถนน
ต้องข้ามถนนก่อน
เพื่อไปเจอกับ
เจอกับอะไร
แทนสนามแบดมินตันนี่ค่ะ
สังเกตง่ายๆนะฮะ จะมีสนามแบดมินตันอยู่หน้าซอย ตรงเข้ามาเรื่อยๆจะเจอกับ
วัดมณฑปค่ะ
ถึงแล้วนะฮะ ที่พักของเราหนึ่งที่ที่แรก
ต้อง
ถูกไหม
ถูกต้องแล้ว
ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงวัด
มณฑปค่ะ
เราอยู่กันบริเวณวังมัจฉานะฮะ ที่ที่มีปลาเยอะ เยอะมาก
ใช่ ก็สำหรับที่วัดมณฑปนี้นะคะ ก็จะมีสวนพักผ่อนหย่อนใจสักนิดนึง เราปั่นมาเหนื่อยๆก็พักสักนิดนึง แล้วเราก็จะไปกันต่อค่ะ
ทางเมื่อกี้นะฮะร่มรื่นมากเนาะ เหมือนสวรรค์ของนักเดินทางใช้เวลาว่างชิวๆ
แบบ มันเหมือนย้อนกลับไปนะ ตอนเด็กๆเราจะเหมือนแบบผจญภัยไง นี่มันก็ขับไปเหมือนแบบนึกถึงบรรยากาศเด็กๆดีอะ
ใช่ครับมาแบบหลงมั่งรู้มั่งไม่รู้มั่ง
ถามเขามาเรื่อยๆ
เหมือนกับเราใช้ชีวิตช้าๆลงนะฟินไป
Slow life
slow life เฮ้ยได้ <laughs> เราออกปั่นกันต่อเลยดีกว่าครับคุณเนอร์ซี่
แล้วก็จะจูงจักรยานข้ามสะพาน
ทำไมต้องจูง
ที่สูงชันเพราะเราปั่นขึ้นมาไม่ไหวค่ะ
ปั่นไว้แต่เราไม่ปั่นเราออมแรงไว้
ถูกต้อง
ก็ปั่นตามทางออกมาเรื่อยๆนะฮะผ่านซอยชุมชนวัดเลไล จนมาโผล่ที่ถนน
แก้วเงินทองค่ะ
แก้วเงินทองนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาปั่นตามทางมาเรื่อยๆเลยนะฮะจนมาเจอกับ
ก็จะเจอ
ซอย
แก้วเงินทองซอย 27ค่ะ
ก็ปั่นเข้าซอยแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆอีกจนเจอ
ถนนราชพฤกษ์
อะไร
12
จากนั้นเราทำอะไรต่อครับ
เราก็ต้องข้ามสะพานลอยค่ะ
แบกกันไปหนักไหม
ก็ต้องลองนะ
ใช้ได้ ไหม
ใช้ได้อยู่
ลงมาจากสะพานลอยก็เจอกับถนนอินทราวาสนะฮะแล้วก็ปั่นตามทางจักรยานของเราไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเราก็จะเจอกับวัดอินทราวาสหรือวัดประดู่นั่นเองค่ะ
จนมาเจอกับ วัดนี้นะฮะร่มรื่นนะฮะมีพระมีมันแน่นอนต้องมีพระ
ก็มันเป็นวัดอะนะ <laughs> ไหว้พระไหนๆเขาก็มี
ใช่แล้วก็มาไหว้พระขอพรนะฮะให้เราเดินทางกันอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยนะเย็นใจเย็นกายสบายใจด้วย
ถูกต้อง
ไหว้พระขอพรกันเสร็จแล้วก็ออกไปเดินทางกันต่อเลยครับคุณเนสซี่
แต่ว่าน่าเสียดายอ่ะคุณเอ็มเวลาในช่วงล้อหมุนเนี่ยมันหมดลงแล้วอ่ะ
ทำไมครับ ว้าแย่จังเลยเอาเป็นว่าติดตามต่อกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชม
ใช่
ส่วนสัปดาห์นี้เป็นยังไงฮะ
ในช่วงหน้าค่ะเราก็ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับจักรยานรออยู่ค่ะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งปิดนะครับดูต่อนะฮะเราทำมาเราอยากให้ดูนะครับผม
ในช่วง Talking Bike ค่ะบาย
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง Talk Bye เอาแหละ
เอาละครับผม ทอกบาย
ตอนนี้เราจะมาพูดถึงอะไรกันบ้าง
เราจะมาพูดถึงนะฮะสาระมากมายในการปั่นจักรยานนะฮะว่าปั่นจักรยานเนี่ยได้อะไรนะฮะแล้วก็การใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่น
ใช่แล้ว กฎ จราจร ถูกต้อง จราจรของจักรยานนั่นเอง <laughs> ไม่รู้
<laughs> จะงงทำไม อันดับแรกนะฮะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของมันกันก่อนว่าเราปั่นมาแล้วเนี่ยเราได้อะไรนะฮะ
อย่างแรกเลย สัญจรคล่องตัวค่ะซอกแซกไปไม่รถไม่ติดค่ะ
ส่วนต้มฮะ ไม่ว่าจะติดตรงไหนนะฮะรถติดไฟแดงหรือว่าอะไรจักรยานเนี่ยสามารถฟู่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 สนุกด้วยนะฮะ
ใช่ แล้วก็มีทางจักรยานของเราด้วยเราก็ต้องปั่นในทางจักรยานนะ
ถั่วต้วมนะฮะ
ถ้ามันมีนะตรงนั้น <laughs>
ใช่ ถ้ามันมีแต่ว่าส่วนมากนะฮะทางจักรยานจะเป็นที่จอดรถของ
ถั่วต้ม
<laughs> มากกว่านะฮะ
ข้อต่อไปนะคะ เราก็ได้ออกกำลังกายค่ะสุขภาพดี
Okay. ใช่ครับผม
ยิ่งถ้าเราเลี่ยงเมืองนะคะ ที่มันถนนจ๊อกแจ๊กจอแจนะ เราจะสุขภาพดีมากต่อไปก็คือ
ใช่ นะฮะเราจะไม่ต้องดมควันพิษนะฮะ
ถูกต้อง ประหยัดเงินนี่คือเรื่องสำคัญเลยเพราะตอนนี้น้ำมันแพง
ถั่วต้ม ใช่ฮะมีผลวิจัยนะฮะว่าคนที่ปั่นไปทำงานนะฮะสามารถที่จะ
เก็บเงิน
ลดค่าใช้จ่ายนะฮะเดือนละ 1,000 บาท 10 เดือน 10,000 เลยนะฮะ
เราก็ต้องมาปั่นจักรยานกันเยอะๆนะ
ถูกต้องครับผมต่อมานะฮะคือการ สัมผัสและก็รู้จักกับเมืองนะฮะ
เพราะว่าเราไปทางรถยนต์อย่างเงี้ย เราไม่ได้เข้าซอยหรือไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะ เราก็ไปตามทางถนนใหญ่
ใช่นะฮะเราไปด้วยจักรยานมันก็จะช้าลงนะฮะใช้ชีวิตแบบช้าๆมองโลกที่สวยงาม
ๆ ฟิน
<laughs> ฟินๆด้วยนะฮะแล้วก็ได้พบกับเพื่อนใหม่นะฮะเพื่อนร่วมทางคนปั่นจักรยานนะฮะนิสัยดีทุกคนครับไม่ว่าจะปั่นไปทางไหนนะเจอก็ต้อง
ทักทายกันตลอดสวัสดี
ทักทายสวัสดีครับปั่นไปไหนครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับอะไรอย่างนี้นะฮะ
ต่อมาก็คือ
และสุดท้ายก็คือการช่วยแก้ไขปัญหานะครับเป็นผู้ที่แก้ปัญหาโลกติดโลกร้อนแทนที่จะเป็นผู้สร้างซะเองนะฮะอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็คือสิ่งแวดล้อม ถูกต้อง
ครับครับผม
อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กับการปั่นอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ
ใช่นะฮะเพราะว่าจักรยานนะฮะก็คือพาหนะส่วนหนึ่งนะฮะบนท้องถนนเราจะต้องใช้ร่วมกับผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไปนะฮะ
ทำยังไงบ้าง ใช่ ต้อง
การปั่นอย่างไรให้ปลอดภัยเนี่ย อย่างแรกเลยนะฮะเราก็ต้องเคารพกฎจราจรนะฮะเพราะว่าเราใช้รถใช้ถนนร่วมกับ
ถนนร่วมกับผู้อื่น
ใช่ฮะเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นจักรยานแล้วเฮ้ยจะผ่าไฟแดง
ต้อง ไม่ได
ออกไปเลยไม่ได้นะฮะเดี๋ยวโดนรถชนเอานะฮะไม่ดีนะฮะต่อไปก็คือการระมัดระวังตัวเองนะฮะมันเป็นสิ่งที่เราต้องมีสติตลอดเวลานะฮะในการปั่นจักรยาน
้ อย่าเหม่อไม่ได้ปั่นชมเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องดูรถด้วย
ถั่วต้ม นะฮะตอนกลางคืนนะฮะถ้าใครอยากจะปั่นเนี่ยจะต้องติดไฟท้ายนะฮะอาจจะเป็นไฟกระพริบหรือว่าไฟที่ไม่กระพริบก็ได้แต่ไฟท้ายเนี่ยควรจะเป็นสีแดงนะฮะไฟที่ติดข้างหน้าเนี่ยควรจะเป็นสีขาวครับเพื่อให้บางทีมีรถสวนมานะเขาจะได้เห็นนะฮะ
เขาจะได้เห็น แล้วต่อไปนะคะเราก็จะพบกับสัญญาณมือค่ะในการขับจักรยานนะคะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปให้รถไปก่อนจะทำยังไง
นะครับ ใช่ ถูกต้องฮะ
ณนาทีนี้เราจะให้คุณเอ็มเฮียเอ็มคนนี้นะคะเป็นคนสาธิตให้ดูค่ะถูกต้องค่ะคุณนั่นแหละ <laughs> ไปชมกันเลย
ผมละครับ ผมละครับ โอเคฮะ
แบบแรกนะคะเป็นสัญญาณง่ายๆเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราจะเริ่มจากเลี้ยวขวาค่ะ ส่วนเลี้ยวซ้าย เราก็ยื่นแขนซ้ายออกไป ต่อไปค่ะเป็นสัญญาณหยุดหยุดค่ะหยุดเราก็ตั้งแขนออกมาข้างที่ถนัดนะคะแล้วก็ตั้งฉากขึ้นค่ะ
ใช่ ขาดด้วย
เอาศอกตั้งฉากขึ้นแบบนี้ค่ะต่อไปเป็นสัญญาณชะลอนะคะเราก็ยื่นแขนออกไปค่ะแล้วก็เอามือโบกข้างขาหลายๆครั้ง หลายๆครั้งนะคะอย่างนี้ค่ะ
หลายครั้ง ครับ
ต่อไปก็เป็นสัญญาณให้แซงเอามือไปข้างหน้าไปข้างหน้าหลายๆครั้งค่ะอย่างนี้และนี่นะคะก็เป็นสัญญาณง่ายๆนะคะที่จะต้องใช้บนท้องถนนนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหยุดชะลอให้แซงนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงประโยชน์ในการปั่นจักรยานแล้วก็เรียนรู้กับสัญญาณจราจรกับจักรยานเบื้องต้นไปแล้วส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ย
ใช่ฮะ ถูกต้องแล้วนะฮะ
เราจะพา
เราจะพากันไปไหนดีฮะ
พบกับกลุ่มจักรยาน
เป็นจักรยานฟิกเกียร์นะฮะสาย trick ที่เรียกได้ว่าเล่นท่ากันอย่าง
ใช่
สุดยอดนะฮะเป็นอะไรที่เร้าใจมากๆนะกำลังเป็นที่นิยม
สายทริกสายทริก
ในขณะนี้นะฮะวัยรุ่นเนี่ยหันมาปั่นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าเรามาติดตามชมกันต่อแล้วกันครับผม
ไปแล้ว